ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ในยุคแรกของเกษตรกำแพงแสนนั้น ก็มีคณะวิชาที่มาเปิดทำการเรียนการสอนอยู่ก็มีคณะเกษตร นะครับคณะศึกษาศาสตร์ นะฮะแล้วก็คณะวิศวกรรมศาสตร์สัตวแพทย์ แล้วช่วงแรกๆเลยเนี่ยคณะเศรษฐศาสตร์ก็มานะครับแต่ว่าต่อมาก็ ถอนกำลังกลับไปที่บางเขน จำได้ว่า ในยุคนั้น ก็ มีรถสองแถวเป็นรถโดยสาร นะฮะมาบริการแต่ว่าอยู่ได้สักระยะหนึ่งก็ล้มหายใจจากไปก็เลิกไป นะครับ แล้วตอนที่มาอยู่ใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่า มันเป็นพื้นที่ที่ต้นไม้เราก็เพิ่งจะเริ่มลงมือปลูกกัน ต้นไม้ก็ยังไม่ใหญ่ นะเมื่อต้นไม้ยังไม่ใหญ่เนี่ย มันก็มีปัญหาว่า ความร้อนก็จะสูงมาก ลมก็จะแรงมาก นะครับ อ พอถึงช่วง ไปปลายปีเนี่ยไฟก็จะลุกตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นเราก็ต้องมีรถดับเพลิงคอยดับไฟกันอยู่เรื่อย นะฮะ หญ้าก็เยอะ นะครับพอหญ้าแห้งก็เป็นเชื้อเพลิง แล้วก็ ต้องยอมรับในยุคแรกขโมยขโจรก็เยอะ ก็มีเรื่องเล่าสู่กันฟังว่า วัวปล่อยไปเป็นตัวตัวตอนเย็นก็เหลือแต่กองกระดูกก็มี <laughs> ก็เล่ากันขำๆแล้ว ที่สำคัญก็คือว่า มีระบบน้ำในมหาวิทยาลัยเยอะแยะแต่น้ำ ไม่ได้เข้ามาในมหาวิทยาลัย นะครับ จำได้ว่าตอนที่ เราไปขอให้ชลประทาน ตอนนั้นเขื่อนวชิราลงกรณ์หรือว่าเขื่อนแม่กลอง นะครับ ไปสร้างเขื่อนไปสร้าง คลองชลประทานเข้ามาในมหาวิทยาลัย วันนั้นก็มีงาน เรียกว่าจัดงานเรียกว่างานวันน้ำไหล งานวันน้ำไหลคือการทำพิธีเปิดประตูน้ำ จาก คลองชลประทานด้านนอก ที่จะ พุ่งเข้ามา ในบ่อ ตรงนั้นเป็นบ่อใหญ่บ่อแรกเขาเรียกบ่อหนึ่ง พื้นที่ยี่สิบกว่าไร่ และจำได้ว่าวันนั้นเนี่ย มีพิธีปล่อยปลาบึก ปลาบึกสมัยก่อนนั้นต้องจัดว่า เป็นปลาหายาก เราจะพบปลาบึก ในลำน้ำโขง จะเป็นข่าวว่าจับปลาบึกได้ตัวใหญ่ๆเนี่ยเราก็มีการปล่อยปลาบึก ผมเคยพูดกับน้องๆหลายครั้งว่า มันน่าจะจัดงานวันค้นหาปลาบึก เพราะเราไม่รู้ว่าจนถึงวันเนี้ย ในบ่ออันกว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย มันยังมีปลาบึก หลงเหลืออยู่หรือเปล่านะฮะแต่นี่ก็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 ไม่ได้ทำกัน นะครับและเมื่อตอนน้ำที่ไหลเข้ามาในมหาวิทยาลัยใหม่ๆนะครับ เนื่องจากว่า คูคลองที่เราทำไว้รวมทั้งบ่อเนี่ย มันก็เต็มไปด้วยหญ้าไง เพราะฉะนั้นพอน้ำเข้ามาเจิงไปหมดเนี่ย หญ้าก็เริ่มเน่า พอหญ้าเริ่มเน่า น้ำมันก็เริ่มเสีย นะฮะแล้วไงฮะแล้วยุงมันก็เริ่มเยอะโอ้โห จำได้ว่าสู้กับยุงกันอยู่อุตลุดอยู่ระยะหนึ่ง จนกระทั่งภาวะนั้นผ่านไปเราก็เริ่มพัฒนาคูคลองแล้วก็บ่อน้ำซึ่งจุดใหญ่ใจความสำคัญของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มี บ่อน้ำ ที่อุดมสมบูรณ์มาก แล้วก็หลายครั้งที่มีโครงการ ที่ผู้บริหารบางระยะท่านก็ให้นิสิตเนี่ย มา ทำโครงการ โดยที่เอาบ่อเลี้ยงปลาเอาบ่อเนี่ยให้นิสิต แล้วก็เลี้ยงปลาเพื่อหารายได้ในกลุ่มนิสิตด้วยกันก็ฝึกให้นิสิตทำงาน นะครับอันนั้นก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เล่าสู่กันฟัง นะฮะ ทีนี้ การพัฒนามันก็เป็นระยะผมเองก็ผ่านมาเกือบทุกรองอธิการบดีนะฮะหมดจากดอกเตอร์วัฒนาก็มาดอกเตอร์อรุณจันทนาโอ นะฮะแล้วก็ดอกเตอร์สำอางศรีนินทานี่ท่านก็ล่วงลับไปแล้ว นะฮะแล้วก็มาท่านดอกเตอร์สุทัศน์ศรีวัฒนพงศ์ นะครับตามมาด้วยดอกเตอร์สุจินต์จินายน นะครับเนี่ยไล่มาตามลำดับนะรองศาสตราจารย์ วิชัยก่อประดิษฐ์สกุลซึ่งพอมายุคนี้ ผมก็มีโอกาสได้ไปช่วยงานเป็นผู้บริหารในตำแหน่ง ผู้ช่วยอธิการบดีหลายตำแหน่งครับ นะฝ่ายกิจการพิเศษฝ่ายกิจการนิสิตฝ่ายการศึกษาฝ่ายการศึกษาและกิจการพิเศษอะไรต่ออะไรเนี่ยพูดง่ายๆว่าตรงไหนเขาไม่มีใครไปทำก็เรียกผมไป นะครับ ก็ผมเคยฝันฝันไว้ บ่อหน้ามหาวิทยาลัยถนนเข้ามามาลัยแมน ตอนมาใหม่ๆลูกที่จบคณะสัตวแพทย์เนี่ย ยังเล็กๆวันนี้ก็อายุสี่สิบปีแล้ว ปรากฏว่า เขาก็เกิดเมื่อปี สองสี่ นะฮะ นั่นแหละตอนหอบหิ้วกันมาใหม่ๆจะเอาปลามาปล่อยที่บ่อน้ำข้างหน้าโอ้มันปล่อยยาก มันเดินเหินลำบากผมก็ตั้งใจว่าเมื่อไหร่มีโอกาสจะพัฒนาบ่อนี้ แล้วก็อยากจะตั้งชื่อว่าอุทยานมัจฉาปักษานิเวศ รอบๆบ่อเนี่ยอยากจะทำเป็น ที่ ดูนก นะฮะแล้วก็บ่อ ก็เป็นที่อยู่ของนกน้ำในบางฤดูหรือจะเป็นที่เลี้ยงปลา นะครับ แล้วก็เคยหน้าแตกครับ นะไอตอนนั้นก็ ไปซื้ออาหารปลามา วันเกิดวิทยาเขตชวนท่านอธิการบดีธีระ นะไปปล่อยปลาโยนอาหารปลาปลาไม่ขึ้นเลย อ๋อผมเลยเรียนรู้ว่า ปกติเราต้องเอาปลามาเลี้ยงให้เชื่องก่อน นะครับพอปลามันเชื่องเวลาโยนอาหารปลาไปแล้วเนี่ยปลามันถึงจะขึ้นมากิน นั่นก็เป็นเหตุการณ์หน้าแตกในอดีตของผม นะครับเพราะฉะนั้นที่ผมเล่าเรื่อง อ่าต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังไม่หมด ยังมาใหม่ๆก็ต่างคนต่างมาก็ไม่มีงาน รับน้องรับเพื่อนใหม่อะไรเนี่ยแล้วนิสิตที่ย้ายมาก็ย้ายมาปีที่สามปีที่สี่ จะเรียกว่ารับน้องก็ไม่ใช่ก็รับน้องกันมาแล้ว ก็เราก็เรียกว่ารับเพื่อนใหม่ ก็จำได้ว่า อาคารที่เป็นที่ทำการของกิจการนิสิตปัจจุบันเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยครับก็เป็นโรงอาหาร นะเป็นคาเฟ่ทีเรีย นะครับคาเฟ่ทีเรียในมหาวิทยาลัยสมัยก่อนเด็กยากจนเนี่ย ก็จะซื้อบัตร นะตั้งแต่บางเขนนะครับบัตรรายเดือนมีรูเช้ารูกลางวันรูเย็นกินแล้วก็เจาะรูที่กระดาษ ว่าอันมื้อนี้กินไปแล้วนะ จานแตกได้สองบาทจานแตกไม่ได้หนึ่งบาทข้าวกินได้เท่าไหร่ไม่อั้น เวลาผมกินข้าวเนี่ยผมก็จะรวมกับเพื่อนสี่คน ให้หยิบกลับคนละอย่าง แล้วก็ไปนั่งกินรวมกันเราก็จะได้กินกับข้าว